ในเรื่องของความกตัญญูค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเกราะคุ้มครองภัยให้กับคนทุกคนที่มีสิ่งนี้อยู่ในใจเลย ก็วันนี้นะคะ หัวข้อที่มาแบ่งปันก็จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราแดงรู้สึกว่าแดงได้รับการพัฒนาตัวเองค่ะ จากการได้เรียนรู้เรื่องนี้ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณค่ะ ก็คือพี่การค่ะ พัชรรัตน์กุศล พี่สาวคนสวยและคนเก่งนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ ครอบครัวของ เอฟ ซี เอ ค่ะ ที่ทำให้พวกเราค่ะได้เติบโตในผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ และเราได้มีแนวคิดในการสร้างธุรกิจให้เราเติบโตได้แบบ เอ่อ ง่ายๆค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขอบคุณ เอ่อ เพื่อนๆนะคะ ทั้งหลายเลยที่เรามาร่วม เอ่อ แบ่งปันกัน แล้วก็เป็นทีมที่ดีค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอบ เอ่อ ขอบคุณไม่ได้เลยก็คือ อัพไลน์คนที่ชวนแดงตอนเริ่มต้นเลย นั่นก็คือคุณเต้ยพอพลหันปราบนั่นเองค่ะ เนี่ย พูดเองก็ปรบมือเองเลยนะคะ <laughs> อ่า วันนี้ก็ เอ่อ เรื่องที่แดงมาแบ่งปันเนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในแปดวิธีการสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้เรียนรู้จากอาจารย์เพชร เอ่อ แล้วก็มงกุฎทูตของพวกเราก็คือดอกเตอร์ติ๊ก จินตนาพรจเด็จนะคะ วิธีที่เราจะสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จและแนวทางการใช้ชีวิตก็คือ แปด เรื่องนี้นะคะ ก็ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน การพัฒนาตัวเอง และพัฒนาธุรกิจ การเข้าเรียนรู้งานกระชับมิตรอย่างต่อเนื่อง การติดตามติดความคิดของ เอฟ ซี เอ นะคะ แล้วก็ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน อยากเก่งอะไรเราก็ต้องให้เวลากับสิ่งนั้น แล้วก็สุดท้ายค่ะ ข้อนี้เป็นข้อที่ทำให้เราเนี่ยครอบคลุมใน เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือต้องคิดบวกแบบไม่รู้เหตุผล คิดบวกแบบเป็นองค์รวมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ แดงรู้สึกว่าความโชคดีของพวกเราก็คือเรามีคนสำเร็จที่คอยชี้ทาง เป็นคนที่ท่านเป็นคนสร้างทางไว้ให้พวกเราเดินตามได้ ก็ทำให้เราเนี่ยเดินสู่เป้าหมายนะคะ ได้อย่าง เอ่อ สะดวกสบายขึ้นนะคะ ก็นี่แหละค่ะ สิ่งที่จะมาแบ่งปันให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองค่ะ ซึ่งตอนนั้นแดงได้มีโอกาสฟังจากเพื่อนที่อยู่ใน center เดียวกันนะคะ ก็นำเรื่องราวของ เอ่อ มงกุฎทูตนะคะ จากประเทศไต้หวัน ก็คืออาจารย์ฉีแล้วก็อาจารย์เฉิน ซึ่งคู่นี้นะคะ ในอดีตที่ก่อนที่ท่านจะทำ แอมเวย์ประสบความสำเร็จเนี่ย เรียกว่าท่านเป็นคนที่ยากจนมากๆเลย แล้วท่านได้รับโอกาสจากธุรกิจ แอมเวย์ ปัจจุบันเนี่ยโหเป็นมงกุฎทูต เอ่อ เก้าสิบ แต้มนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้อาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะคะ ตอนที่เราเรียนรู้กับท่าน เอ่ จากคำสอนของท่านตอนนั้นก็คือเป็นมงกุฎทูตที่อยู่ที่ เก้าสิบ แต้มค่ะ แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดจาก เอ่อ มงกุฎทูตเช่นเดียวกันก็คือจากคุณวิโรจน์แล้วก็คุณสิริพันธ์บุญอริยะค่ะ ซึ่งเรื่องพวกนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจแบบมีความสุขค่ะ เรื่องนี้ก็คือเรื่องของบุญหกแบบนั่นเอง ซึ่งมีอะไรบ้างนะคะ ก็ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของการขอบคุณ ข้อที่สองการทนุถนอม ข้อที่สามความซาบซึ้ง ข้อที่สี่การตอบแทน ข้อที่ห้าถ่อมตน และข้อสุดท้ายเป็นคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็คือการรับภาระค่ะ ก็เรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของการขอบคุณ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็ได้มีโอกาสเรียนรู้จากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ของมงกุฎทูตเช่นเดียวกันก็คือนาคาจิมะคาโอรุ ทุกคนในห้องนี้รู้จักไหมคะ ก็น่าจะรู้จักเนาะ บางคนที่ศึกษาข้อมูลคนสำเร็จของธุรกิจแอมเวย์ แล้วก็มีคนถามว่าสิ่งที่เป็นเคล็ดลับของนาคาจิมะเนี่ยคืออะไร เราก็ได้ยินเลยค่ะว่านาคาจิมะบอกว่าเคล็ดลับก็คือสามคำ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ แล้วก็ได้เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จอีกหลายๆคนนะคะ ถึงเข้าใจเรื่องราวพวกนี้เลย ก็วันนี้เราต้องขอบคุณทุกสรรพสิ่ง วันหนึ่งเรามีชีวิตที่ดีได้นะคะ ในทุกวันนี้มาจากตั้งแต่พ่อแม่เราแล้วอะค่ะ แล้วก็เอ่อพอเราทำธุรกิจแอมเวย์อะค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเราซาบซึ้งเราขอบคุณบริษัทที่ทำเรื่องราวดีๆให้กับเรา ซึ่งวันนี้พี่การเล่าให้เราฟังนะคะ ตอนต้นบอกว่าท่านประธานบริษัทเนี่ยก็คือท่าน เอ่อ
ดักดู
ดักเดอโวตก็เดินทางมาถึงประเทศไทยเพื่อที่จะเอ่อสื่อสารกับนักธุรกิจ เพราะว่า เอ่อนักธุรกิจไม่ได้มีโอกาสหรือว่าไม่มีเวลาที่จะไปที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ ที่ไปเจอท่าน ท่านก็ลงมาเลยมาเจอกับนักธุรกิจประเทศไทย แสดงว่าท่านให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อขอบคุณเรื่องของผู้ก่อตั้ง ขอบคุณสินค้าดีๆ ขอบคุณลูกค้าที่เราได้พบเจอแล้วก็ได้แบ่งปันกัน และสิ่งที่สำคัญของการเติบโตในธุรกิจนี้นะคะ ที่ทำให้เราได้เข้าใจธุรกิจ ก็ต้องขอบคุณ upline ค่ะ และขอบคุณ downline ขอบคุณทีม ขอบคุณ sideline ซึ่งคำขอบคุณเหล่านี้ค่ะ ถ้าทุกคนเนี่ยเข้าใจเราจะรู้เลยว่ามันคือการสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกเช้าค่ะ ถ้าเราเริ่มต้นด้วยพลังงานแบบไหน ในแต่ละวันของเราก็จะเป็นพลังงานแบบนั้น ข้อที่สองค่ะ ก็คือในเรื่องของ การทนุถนอม ตอนเริ่มต้นที่แดงไปเรียนรู้เรื่องนี้ค่ะ ก็เอ๊ะ เอ่อ คำ คำนี้อะ จริงๆแล้วเนี่ย เราก็เข้าใจไม่ชัดตอนนั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ พอเราอะตั้งใจที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอะ เราเลยรู้ว่าวันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะการทนุถนอมโอกาสที่เราได้รับ แล้วก็ทนุถนอมความสัมพันธ์ต่อคนรอบตัวนะคะ โดยเฉพาะ เอ่อ ครอบครัวของเราอะค่ะ เราเจอหลายๆคนเนาะที่มีปัญหาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งครอบครัว มันเกิดจากการที่ อืม ไม่ได้ทนุถนอมนั่นเอง เลยทำให้เกิดการแตกแยก แล้วก็ในทุกๆเรื่องที่เราสื่อสารนะคะ มันก็ถ้าเราเนี่ยทนุถนอมก่อนที่เราจะพูดแบบตามความรู้สึกจริงๆเนี่ย เรากลับมาแบบทนุถนอมคนฟัง มันก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบนึง อืม เขาก็เลยบอกว่าวันนี้นะคะ ถ้าเราทนุถนอมสิ่งไหน เราจะได้ครอบครองสิ่งนั้น ถ้าเราสำนึกถึง คำขอบคุณหรือรู้สึกขอบคุณสิ่งไหน สิ่งนั้นก็จะอยู่กับเราตลอดไปค่ะ ซึ่งเรื่องนี้แดงก็ได้สัมผัสโดยตรงเลย ก็คือเรื่องของลูกชายค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ลูกชายเนี่ย ผู้ชายเนี่ยปกติเขาก็จะ เอ่อ ปัจจุบันนี้ด้วยเนาะ ก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ introvert อ่า สังคมในยุคปัจจุบันนี้ แต่แดงเป็นคนหนึ่งเลยอะที่ได้สัมผัสเรื่องราวแบบนี้ว่าสิ่งที่เราเนี่ยส่งมอบให้กับลูกของเราเนี่ย ก็คือทุกๆครั้งเนี่ย เราก็จะให้ความรักเนาะ แล้วเราก็จะใช้แบบการทนุถนอมด้วยการกอดด้วยการชื่นชมเขา แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมา มันก็เป็นเรื่องราวที่ เอ่อ เขาว่าตอบกลับมา คือเขาก็ทนุถนอมเราเช่นเดียวกัน แล้วก็ขอบคุณทุกๆวันนะคะ แม่ชงบอดี้คีให้กิน แม่ขับรถไปส่ง <laughs> ทุกๆครั้งสิ่งที่เราได้รับก็คือ ได้รับคำขอบคุณกลับมา พอเราได้รับสิ่งนี้กลับมา สิ่งที่เรารู้สึก อ่า เราก็รู้สึกว่าเราก็อยาก อยากทำสิ่งนี้ ให้ลูกของเราตลอดไป เรารู้สึกแบบนี้ไหมคะ เช่น เวลาเราให้ของใครไปเนี่ย แล้วคนนั้นน่ะเขารู้สึกแบบซาบซึ้งมาก แล้วเขาแบบ มีฟีลลิ่งอ่ะ เออ เราจะรู้สึกอิ่มเนาะ อืม เช่นกันเลย วันนี้ถ้าเราพิถีพิถันเรื่องของความรู้สึกอะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุข และคนรอบตัวของเราอะ ก็จะได้รับพลังงานดีๆแบบนี้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของการซาบซึ้ง เรื่องนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาเรามาอยู่ในธุรกิจ แอมเวย์ อะ บางครั้งเราอยู่นาน เราอาจจะรู้สึกถึงความซาบซึ้งเนี่ยแบบมันจางหายไปอะค่ะ แต่พอแดงได้เรียนรู้เรื่องนี้ค่ะ แดงรู้สึกว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีมากๆ เพราะธุรกิจ แอมเวย์ อะค่ะ มันไม่ใช่แค่ธุรกิจธรรมดา การที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จอะ มันหมายถึงการที่เขาเสียสละในหลายๆสิ่ง เพราะกว่าที่เราจะมาเป็นเราทุกวันนี้ได้ดีทุกวันนี้ เราผ่านบุญคุณคนมาเยอะมาก พ่อแม่ดูแลเราใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเราก็เห็นหลายครอบครัวที่พ่อแม่ก็ไม่ได้ดูแลดี กับบางครอบครัวพ่อแม่ก็ดูแลดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้สึกถึงความซาบซึ้งในสิ่งที่เราได้รับอะค่ะ เราก็จะยิ่งอยากทำหน้าที่ของเราอะให้มันดีขึ้น วันนี้นะคะ อาจารย์บอกว่าใครทำดีกับเราอะไม่ใช่หน้าที่ค่ะ แต่หน้าที่ของเราอะต้องทำดีกับคนอื่น แค่ความรู้สึกแบบนี้ทุกคนว่ามันทำให้จิตใจของเราอ่อนโยนขึ้นไหมคะ พอเราอ่อนโยนนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเราจะทำงานกับผู้คนได้ง่ายขึ้น ซึ่งมันอาจจะสวนทางกับในยุคปัจจุบันนี้ที่ผู้คนนะคะ เขาเรียกว่าอยู่ในมุมที่ เอ่อ การสื่อสารหรืออะไรต่างๆ ทำให้เขาเนี่ยมี มีกรอบของตัวเองอะ มันเลยทำให้คนแบบอาจจะละเลยในเรื่องของการแสดงความรู้สึกกับผู้คน แต่ในธุรกิจ แอมเวย์ อะค่ะ มันเป็นธุรกิจที่เราต้องทำงานกับผู้คน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราละเอียดอ่อนในเรื่องของการสื่อสารมันก็เลยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ และยิ่งทำให้เราเนี่ย เอ่อ เข้าใจธุรกิจแล้วเราจะยิ่งประ- อยากประสบความสำเร็จ วันนี้ แดงขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็คือภาพนี้แดงกับเต้ยอ่ะได้เจอพี่สาวที่ใจดีเนาะ สำหรับเราสองคนก็พี่ก็เป็นเหมือนนางฟ้าเราที่เราได้รับเลย เพราะว่าพอเราตั้งใจในการทำธุรกิจอะค่ะ แดงจำได้เสมอเลยวันนั้นวันแรกนะคะ ที่แดงเข้ามาอยู่ในทีมของเฟิร์มบิดเนี่ย อ่า พี่นาไม่ได้อยู่ในห้องนี้เนาะ แต่ว่ามันเป็นคำพูดที่ทำให้แดงอะฝังใจเลยว่า เอ่อ พี่การบอกว่าให้ดูแลแดงเหมือนเป็นทีมงาน ก็คือเหมือนเป็น downline ของพี่การเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พี่การไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ เพราะพี่การก็มีภารกิจในการดูแลองค์กรตั้งเยอะแยะมากมาย แต่กลับมาดูแลแล้วก็ใส่ใจแดงแล้วก็ทีมงานของแดงเหมือนเปรียบเสมือน downline ของท่านเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้แดงรู้สึกว่าในเป้าหมายของแดงที่ต้องรีบประสบความสำเร็จก็คือต้องการที่จะตอบแทนให้กับทีมอะค่ะ เพื่อที่จะให้เอ่อ เราจะได้พูดถึงความสำเร็จที่มาของเราว่ามันมาจากการที่เรามีโค้ชมีครูที่คอยชี้แนะให้เราอะค่ะ จนเราประสบความสำเร็จนี่แหละค่ะ ก็ เอ่อ มาจากหัวข้อเมื่อกี้ก็คือพอเรารู้สึกถึงความซาบซึ้งในตัวแดงเองอะแดงก็รู้สึกว่าการประสบความสำเร็จของเราเนี่ย เลยทำให้ไม่ว่าจะเป็น upline ของเรานะคะ หรือว่าทีมงานของเรา ครูของเราโค้ชของเราอา อาจารย์ของเราทุกคนน่ะก็จะได้รับผลประโยชน์ ก็คือเขาจะรู้สึกว่า นักเรียนที่ดีอ่ะเอยมีผลลัพธ์ที่ดีก็มาจากการที่เขาตั้งใจสอนและนักเรียนก็ตั้งใจที่จะทำตามด้วย เพราะฉะนั้นเลยรู้สึกว่าเราต้องประสบความสำเร็จค่ะ เพื่อที่จะตอบแทนให้กับคนที่อยู่เบื้องหลังของเราเนาะ แล้วก็อาจารย์ก็ยังสอนอีกว่าวันนี้เราทำดีกับใครอ่ะเราไม่ต้องจำค่ะ แต่ใครทำดีกับเรา เราต้องจดจำและต้องตอบแทน น้ำแก้วหนึ่งอะค่ะ ใครยื่นน้ำให้เราแก้วหนึ่งอะมันยังเป็นความรู้สึกดีๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ตอบแทนแล้วก็ได้แบ่งปันเนี่ย มันยิ่งทำให้เราเนี่ยจิตใจของเราอะยิ่งพองโตขึ้น นี่แหละค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ในเรื่องของความกตัญญูค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเกราะคุ้มครองภัยให้กับคนทุกคนที่มีสิ่งนี้อยู่ในใจเลย แต่ในธุรกิจแอมเวย์อะค่ะ จะสอนให้พวกเราเนี่ยรู้จักการตอบแทนด้วยการสร้างการประสบความสำเร็จ เพราะวันนี้เบื้องหลังของเราอะค่ะ ที่เรามีชีวิตที่ดีในทุกวันนี้ บางครั้งก็ไม่ได้มาจากเฉพาะพ่อแม่ใช่ไหมคะ แต่มาจากคนหลากหลายเลยที่เขาดูแลเรามา เพราะฉะนั้นถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วเราได้ส่งต่อได้ดูแลคนรอบกายเราเหล่านี้ค่ะ ก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง กตัญญูและตอบแทนนะคะ เป็นเรื่องที่ถ้าเราประสบความสำเร็จเราจะไปด้วยกันได้เลย อ่า แล้วก็สามสิ่งนะคะที่เรารอไม่ได้ก็คือเรื่องของความกตัญญู เรื่องนี้เราอาจจะเห็นหลายๆคนน่ะที่อาจจะมาพูดคำว่าเสียดายเสียใจใช่ไหมคะ เพราะวันที่เขาคิดที่จะอยากกตัญญูแล้วก็ตอบแทนพ่อแม่หรือคนที่มีบุญคุณกับเขาอะคนเหล่านั้นไม่อยู่รอแล้ว อ่า เรื่องนี้เลยเป็นเรื่องที่เรียกว่าทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จด้วยแนวคิดพื้นฐานเลยก็คือเรากตัญญูรู้คุณต่อที่มาของเราค่ะ แล้วก็ต้องรีบทำด้วย เพราะถ้าเราสำเร็จไม่ทันเวลาให้กับคนที่เรารักนะคะ ความสำเร็จของเราก็มีค่าเท่ากับศูนย์ และข้อที่สองรอไม่ได้นะคะ ก็คือการดูแลสุขภาพ เราไม่มีทางรู้เลยนะคะ ว่าสุขภาพของเราพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมคะ หลายคนที่บอกว่าวิกฤตกับพรุ่งนี้ เราตอบได้ไหมคะว่าสิ่งไหนจะเกิดขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นเราไม่มีคำว่ารอพร้อมอะค่ะ สุขภาพวันนี้เราได้ข้อมูลดีๆนะคะ จากพี่หมอหมอก ก็เชิญชวนทุกคนว่าเราเริ่มต้นในการดูแลกันตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ แล้วก็เรื่องความสำเร็จค่ะ เช่นเดียวกันเลย การที่เรารอความพร้อมเนี่ย ความสำเร็จจะไม่มาถึงเราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความสำเร็จค่ะ เพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จนั้นจริงๆ วันนี้เราเจอหลายๆคนนะคะที่รักลูกมากๆแล้วก็ให้โน่นให้นี่ไม่กล้าที่จะว่าอะไรลูกเลยด้วยความรักใช่ไหมคะ แต่วันนี้ เชื่อไหมคะว่า พ่อแม่ที่รักลูกอะค่ะไม่ได้หมายความว่าลูกเนี่ยจะประสบความสำเร็จ แต่ลูกที่รักพ่อแม่อะค่ะลูกคนนั้นน่ะจะประสบความสำเร็จเพราะเขาจะไม่มีวันที่จะทำให้พ่อแม่เขาเสียใจเลยนี่คือการที่เรียกว่าเป็นแก่นของการกตัญญูรู้คุณกับคนที่เขารักเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อเรื่องอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าในยุคนี้ค่ะจริงๆแล้วมีคนเก่งคนเก่งเยอะแยะมากมายเลยและในธุรกิจแอมเวย์หลายๆคนก็อาจจะเห็นใช่ไหมคะว่าคนที่เข้ามาในธุรกิจนี้เป็นคนที่เก่งมากอะแต่ทำไมเขาถึงเดินออกไปจากธุรกิจนี้หรือเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่เราเห็นหรือที่ควรจะเป็น นั่นก็คือเรื่องของการถ่อมตนค่ะ เพราะในธุรกิจแอมเวย์ค่ะเป็นเรื่องที่เรียกว่าเอ่อเราต้องมาเรียนรู้ใหม่แล้วเราต้องเรียนรู้จากใครคะเราต้องเรียนรู้จากคนสำเร็จ คนที่ถ่อมตนนะคะก็คือคนที่เก่ง แต่เขาอะ ชื่นชมอาจารย์ของเขาแล้วเขายอมที่จะเป็นน้ำที่แบบไม่เต็มแก้ว เพราะวันนี้คนที่ประสบความสำเร็จอะค่ะเขาก็จะมองคนออกเนาะว่าคนไหนที่เขากล้าสอนคนไหนที่เขาไม่กล้าสอน ในธุรกิจแอมเวย์เขาก็เลยบอกว่าวันนี้เราต้องติดตามความคิดคนสำเร็จเพราะธุรกิจแอมเวย์อะค่ะมันเป็นธุรกิจที่พิเศษ เป็นธุรกิจที่ งานภายนอกถ้าเขาประสบความสำเร็จมาเขาไม่สามารถมาใช้กับธุรกิจแอมเวย์ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เราเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอะค่ะเออเราก็สามารถที่จะได้เรียนรู้เคล็ดลับความสำเร็จจากคนสำเร็จ ถ้ามีใครชื่นชมเรานะคะก็ให้เราคิดต่อว่าวันนี้ที่เราดีได้เราเก่งขึ้นเนี่ย เพราะอะไรเพราะใครนั่นก็คือที่มาของเรานั่นเอง ยิ่งสูงยิ่งต้องโน้มตัวลงต่ำ การถ่อมตนนะคะจะทำให้มีคนอยากเข้าใกล้เนาะเพราะว่าเวลาคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาถ่อมตนน่ะ แบบเขาเรียกว่ามีท่าทางที่เป็นมิตรผู้คนเข้าถึงได้ เนาะวันนี้ก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะคนที่อยากเติบโตอยากประสบความสำเร็จอะค่ะก็ มีคนสอนเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วเหมือนกับรวงข้าวอะค่ะลองนึกภาพดูนะคะมีรวงข้าวอยู่สองรวงรวงหนึ่งเนี่ยชูชันเลยรวงที่สองเนี่ยโน้มลงที่พื้นดินอ่าทุกท่านคิดว่ารวงไหนที่มีมูลค่ามากกว่ากันคะ ก็ต้องเป็นรวงที่โน้มเข้าสู่พื้นดิน เพราะรวงที่ชูชันนั่นคือรวงที่แบบมันลีบอะค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้คนที่จะประสบความสำเร็จในทุกมิติทุกด้านนะคะ ก็คือต้องมีคุณสมบัติในเรื่องของการถ่อมตน เหมือนที่ดรติ๊กบอกเลย บอกว่าวันนี้ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ เราต้องเข้าหาคนสำเร็จนี่แหละค่ะ เราอย่าไปกลัวนะคะ แต่ว่าให้เราเนี่ยเข้าไปหาเคล็ดลับด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วเพชรหรือว่าคนสำเร็จทุกคนนะคะ ก็จะเต็มใจที่จะสอนแล้วก็ถ่ายทอดวิชาให้กับเรา วันนี้เรามีโค้ชเรามี upline ค่ะ จริงๆเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ เพราะในธุรกิจอื่นเราจะต้องเสียเงินค่ะ แต่ในธุรกิจนี้ เราได้ใจค่ะ อืม ถ้าเราเปิดรับอะค่ะ แล้วเขาอะโค้ชก็พร้อมที่จะสอน วันนี้ถ้าเราไม่มีโค้ชอะเราอาจจะหลงทิศทางได้ เพราะการที่เรามีโค้ชอะโค้ช เขาจะสอนเขาจะเตือนในสิ่งที่เราไม่รู้อะค่ะ แล้วโค้ชก็จะเตือนถ้าเรายังไม่ยอมเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ดีไหมคะ ที่เรามีคนเจียระไนให้ประสบความสำเร็จ อืม เป็นธุรกิจที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการรับภาระค่ะ อาจารย์บอกว่าวันนี้ชีวิตที่ไม่รับภาระนะคะ ไม่เรียกว่าชีวิตนี่ก็คือการที่เราเกิดมาค่ะ มีคุณค่ากับคนอื่น คือคุณค่าในตัวเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นในธุรกิจแอมเวย์ค่ะ เป็นธุรกิจของ ผู้นำค่ะ ผู้นำคือคนที่กล้าที่จะรับภาระคิดไกลเกินกว่าตัวเอง ยอมเหนื่อยมากกว่าคนอื่น และเป็นผู้ให้ค่ะ ตอนที่แดงไปสัมมนาแพลตินัมมาค่ะ แดงก็ยังจำติดหูเลย ตอนนั้นนะคะ คุณ คุณกิตวัฒน์อ่า ใช่ไหมคะพี่เต ที่อ่าเป็น เอ็ม ดี อยู่ตอนนั้นน่ะ เขาบอกว่าพอเราเป็นแพลตินัมเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือเราต้องเป็นผู้อุทิศตน เราถึงจะประสบความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้นค่ะ ก็เราเลยรู้เลยว่าวันนี้ ถ้า เราเสียสละให้กับคนอื่นนะคะ ให้เขาได้เติบโตขึ้น ก็จะทำให้ธุรกิจของเราอะค่ะ ก็จะเติบโตขึ้น อันนี้เราก็เห็นตัวอย่างชัดๆเลยนะคะ ก็คือโค้ชแล้วก็ upline ของพวกเราในห้องนี้ก็คือพี่การนะคะ พี่การดูแลพวกเราแบบดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราสร้างธุรกิจนี้กันด้วยจิตใจที่สวยงามด้วยการให้อะค่ะ ทีมเฟิร์มบิดของพวกเราเนี่ยโหจะเติบโตน่าอิจฉามากๆเลยนะคะ อ่าเขาบอกว่าวันนี้วิชากางร่มแบบมืออาชีพนะคะ ไหล่ข้างหนึ่งของเราต้องเปียกเสมอ นั่นคือเราเวลาเรากางร่มเราต้องนึกถึงคนข้างๆเป็นหลัก อืมแดงชอบภาพสองภาพนี้นะคะ ก็คือลูกชายของแดงนั่นเอง เวลาเนี่ยก็ภาพแรกนะคะ ก็คือกางร่มให้กับคุณย่า คุณย่าพาไปดูแลในเรื่องของการเรียนโขน เอ้ยแล้วก็ภาพที่สองก็คือกางร่มให้กางร่มให้กับคุณยาย คุณยายซึ่งดูแลเขาตอนเด็กๆ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่พอเราเห็นภาพแบบนี้เราก็รู้สึกมีความสุขเนาะกับการที่เห็นลูกเราเนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีจิตใจที่ดีแบบนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เชื่อว่าในหลักคิดของอาจารย์ระดับสูงนะคะ ซึ่งอาจารย์เฉินอาจารย์ฉีเนี่ยก็ท่านเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบโอ้โหสูงมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเรื่องการให้ เพราะท่านเป็นครูมาก่อน ก็น่าจะได้ประโยชน์กับทุกคนนะคะ ซึ่งแดงใช้หลักการนี้ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองล้วนๆเลยค่ะ